ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกันย์ สำหรับชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมีน ชาวราศีมิถุน ชาวราศีธนู คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศี เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่อยู่ในราศีกันย์ คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ สิบหก เดือนห้า สองห้าหกห้า นะครับ สิบหก เดือนห้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ สอง วันถึง สาม วัน และเกิดหลังได้ สอง วันถึง สาม วัน อิทธิพลทั้งหมด เจ็ด วันนะครับ คราวนี้เนี่ย สมการนี้นะครับ ก็คือจุดเจ้าชะตาจันทร์สุรังสีกับดาวทิพย์เซอุสนะครับ แปลว่ามันสมองในทางสร้างสรรค์ การประดิษฐ์คิดค้น การสร้างสรรค์ วินัย สตรีเลือดร้อน ประชาชนผู้กระหายสงคราม อันนี้ผมอ่านจากตำราเยอรมันนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ทุกราศีเลยครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าตานะครับ หรือดวงดาวอยู่ที่ เก้า องศา ราศีกันย์ แปด ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ ลดหลั่นกันไปนะครับ ทีนี้เราผมจะมาลงรายละเอียดเรื่องงานช่วยดีนะครับ ที่ดี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดที่มาสู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกันก็คือ จุดเจ้าตาจันทร์กับดาวทิพย์เซอุสนะครับ จุดเป็น center ตรงกลางเรียกจุด mid point หรือว่าจุดที่ศูนย์รังสีนะครับ ทีนี้เนี่ยได้รับอิทธิพล เก้า องศาราศีกันย์ เก้า ลิบดาเนี่ย อันนี้ได้รับอิทธิพลของราศีกรกฎก็คือจุดเจ้าชะตาจันทร์ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่จะบอกความหมายว่าช่วงนั้นเนี่ย คุณจะได้ของที่คุณถูกใจ คราวนี้ เรามาดูนะครับ เอ่อ ผมจะมาอธิบายนี้ จุดเจ้าตาจันเนี่ย ตัวเนี้ยในค่าสมการตรงนี้เขาค่าองศาของเขาเนี่ย เขาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาราศีกรกฎ สี่สิบห้า ลิบดา อันนี้อยู่ค่าพิกัดของ ราศีเอ่อมกรก็คือดาวเสาร์ ซึ่ง จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จะบอกว่า คุณอาจจะได้ของถูกใจบางอย่างที่มีข้อจำกัด เพราะว่า เอ่อมกรเนี่ยก็คือราศีของแคปริคอนก็คือ แพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเล ไม่ใช่ราศีมังกร ราศีมังกรคือการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์แต่นี้ปรัชญาของแพะภูเขาก็คือปีนหน้าผาปีนเหวได้มีสันไหนทำได้ อันนี้เป็นการอธิบายความหมายว่า คุณอาจจะ เช่น บางคนทำงานส่วนตัว คุณอาจจะมีลูกค้าเก่ามาหาคุณก็ได้ หรือคุณอาจจะ สำหรับใครที่ฟังครั้งแรก ผมบอกเลยคุณอาจจะฟังไม่รู้เรื่องงงๆ ก็ไม่ต้องตกใจฟังหลายๆรอบ เพราะผมอ่านจากวงโคจรจริงนะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากจะเรียนดวงยูเรเนียนช่วงนี้ผมเปิดสอนแล้ว ค่าเรียนคอร์สหนึ่ง สองหมื่นแปดพัน บาทรวมโปรแกรมด้วยนะครับ ผมจะไปสอนคุณส่วนตัวสอนเอ่อออนไลน์ที่บ้านคุณหน้าจอคอมคุณที่บ้าน แล้วก็จะให้คุณทำเวิร์กช็อปก็คือให้คุณทำเลย คือสอนแล้วก็ให้ให้คุณทำคือคลิกตรงนี้ทำนี้ แล้วเวลาสอนเสร็จเนี่ย ผมก็จะส่งคลิปวิดีโอการสอนระหว่างคุณกับผมเนี่ย ไปให้คุณ เวลาคุณแบบ ไม่รู้เรื่อง คุณก็เปิดคลิปนี้แล้วคุณก็จะทำเป็น แล้วผมสอนเนี่ยคอร์สหนึ่งสิบวันสิบชั่วโมง ผมรับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเมื่อคุณเรียนจบแล้วคุณดูดวงคุณเองเป็นแน่นอน ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์ ดูดวงประกบกับคนที่มาชอบคุณ เขาจะมาหลอกคุณไหม ความสัมพันธ์จะไปได้ไหม หรือว่าบางคนทำธุรกิจ ไอ้คนที่มาทำธุรกิจกับคุณมันจะหลอกคุณไหม มันจะโกงเราไหม เราก็สามารถที่จะดูได้ ผมสอนตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงขั้นสูง แล้วก็บอกเลยว่า ผมบอกข้อมูลหมดไม่มีสอนเลี้ยงไข้ ให้หมด เพราะผมคิดว่าการให้หมดเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นบาปไม่เป็นเวรกรรมต่อกัน คือคนที่มาเรียนดวงยูเรเนียนเนี่ย ผมเชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาอยากดูดวงเพื่อ อยากเรียนเพื่อดูดวงเขาเองเป็นนะ ผมก็จะสอนหมด ไม่มีเลี้ยงไข้แน่นอน เพราะว่า บางคนเนี่ยไปเรียนบางที่เนี่ยค่าเรียน สองสามหมื่นอย่างเงี้ย ไอ้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แรกเนี่ยเขาจะสอนแบบปรัชญาดาวอ่ะ เช่น ดาวศุกร์เดินยังไง ฤดูแบ่งกี่ฤดูโคจร คือไอ้พวกเนี้ย ไอ้ ไอ้ระบบ การความหมายของดาวแล้วพวกนี้มันหาในอินเทอร์เน็ตได้ แล้วพอมันผ่านข้อมูล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วใช่ไหมเขาจะสอนอย่างเงี้ยเขาจะแบบ เขาก็จะบอกว่าเออมันเป็นพื้นฐานปรัชญาดาวคุณต้องรู้นะ แล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเขาจะสอนดวงยูเรเนียน ซึ่งพอสอนสักพักมันก็ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จบคอร์สคราวนี้ไอ้คนที่เรียนเนี่ยมันก็จะเรียนแล้วมันจะงงๆเรียนไม่รู้เรื่อง เมื่อเรียนไม่รู้เรื่องเนี่ย เขาก็จะบอกอ๋อโอเคอยากจะเรียนคอร์สสองซ้ำได้ลดค่าเรียนครึ่งนึงนะ จากสามหมื่นจ่ายหมื่นหนึ่งหมื่นห้าอย่างเงี้ยบางคนก็อยากจะเรียนต่ออย่างเงี้ยเพื่อเขาอยากจะเรียนดูดวงยูเนียนเป็นเขาก็ต้องมาเรียนคอร์สสองกับคนใหม่ที่มาเรียน ครั้งแรกมันก็จะเรียนปนกันใช่ไหม คราวนี้ไอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในคอร์สสองที่เขาไปเรียนเนี่ยเขาก็ไอ้คนสอนก็จะสอนปรัชญาดาวมันก็น่าเบื่อเหมือนเดิม ใช่ไหมก็เหมือนสอนเลี้ยงไข้ พอเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังมาสอนดวงยูเรเนียนเนี่ย พอสอนแป๊บเดียวคนที่เรียนคอร์สสองต่อก็จะแบบรู้ไม่เยอะแล้วก็จะหมดคอร์สอีก แล้วก็ต้องจำเป็นเหมือนโดนดึงบังคับอะนิดๆอะ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้คุณก็มาลงคอร์สสามก็อีกหมื่นหนึ่งหมื่นห้าจากค่าเรียนเต็มสามหมื่นแบบนี้มันคือการสอนเลี้ยงไข้ไงแต่คนสอนเขามักจะอ้างว่าอ๋อมันเป็นพื้นฐานนะคุณต้องมีพื้นฐานให้แน่น นะมันมันต้องเรียนแล้วตกผลึกไม่ต้องรีบร้อน คือ คือจริงๆเนี่ยบางคนเขาไม่มีเวลาว่างมาเรียนแบบสามปีห้าปีแบบชิวๆแบบเนี้ยบางคนก็ต้องไปทำงานทำทำมาหากินของเขาอยู่ คือมันจะมีประเภทนี้อยู่ในสังคม คือบางคนอาจจะไม่รู้อันนี้ผมเอาข้อมูลจริงมาบอก ขายของเก่าหรือว่าของบางอย่างที่ขายยากๆหรืออาจจะต้อง เป็นของมือสองหรืออาจจะเป็นของที่ต้องใช้เวลา ในการที่จะ ต้อง คือไม่ได้ว่าทำแป๊บเดียวเสร็จอาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึง หรือบางคนทำงานอยู่ในองค์กร คุณอาจจะได้รับมอบหมาย งานสำคัญบางอย่าง ซึ่งงานสำคัญเนี้ยอาจจะเป็น เอ่อ สิ่งที่ น้อยคนที่จะเข้าไปทำหน้าที่ตรงนี้ได้ หรือคุณอาจจะต้อง มีการปรับเปลี่ยนบางอย่างปรับเปลี่ยนหน้าที่บางอย่างแต่ว่า หน้าที่หรือสิ่งที่คุณจะต้องเข้าไปทำตรงนั้นเนี่ย คุณอาจจะแบบทำมันได้ได้ดี ในลักษณะที่คนอื่นอาจจะ เคยทำมาแล้วแต่อาจจะไม่ได้ดีเท่ากับตัวของคุณ แล้วก็ ถ้าเราลงรายละเอียดที่ที่ลึกเข้ามาอีกเนี่ยนะ เอ่อในจุดเจ้าตาจันตรงนี้เนี่ย เอ่อ เขาอยู่ในเรือนตาที่สองก่อนซึ่งเรือนตาที่สองก็คือดาวศุกร์ในราศีพฤษภ อันนี้ดาวศุกร์ก็ ตีความหมายในเรื่องว่า เอ่อความรักความสุขใจเรื่องของเงินผลประโยชน์ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่บอกว่า ช่วงนั้นเนี่ยตัวคุณเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะได้ผลประโยชน์ที่คนอื่นอาจจะ ไม่มีเท่ากับตัวคุณแต่คุณสามารถที่จะทำผลประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยได้ดีแล้วก็ เรามาลงรายละเอียดที่ที่ลึกเข้ามาอีกเนี่ยนะครับก็คือว่า เอ่อตัวนี้ จะมีจุดเจ้าชะตาเนี่ย ascendant ตัว ascendant นี่คือสิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงาน ญาติสนิทคนที่เรารัก อยู่ในเรือนชะตาที่สองในการโคจรจริงนะวันนั้นก็คือค่าองศาที่เขาอยู่ สิบแปด องศาราศีกรกฎ ยี่สิบเก้า ลิบดา ซึ่งตรงนี้ได้รับอิทธิพลของราศีพฤศจิกก็คือดาวอังคาร ซึ่งก็จะตีความหมายว่า มันจะเป็นกิจกรรมบางอย่างที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เช่น มีลูกค้าเก่ามาหาคุณ คุณอาจจะต้องเข้าไปคุย หรือคุณอาจจะต้องแก้งานเก่าที่เรามีความรู้สึกว่าเราทำได้ดีแล้ว แต่เขาอยากจะให้มันดีขึ้นกว่าเก่า แต่เราก็เหมือนแบบน้ำท่วมปากไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ คุณก็อาจจะเป็นต้องเข้าไปรับหน้าที่ หรือเข้าไปรับภาระบางอย่าง หรืออาจจะเป็น คือดาวเสาร์เนี่ยมันสามารถแปลว่าของของเก่าได้ แปลว่าการเดินทางก็ได้ การปรับเปลี่ยนได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีจุดเจ้าตา Ascendant อยู่ในการโคจรจริงนะวงนอกเนี่ย ซึ่งก็จะเป็นจุดที่จะบอกรายละเอียดที่ลึกเข้าไปอีกก็คือว่า มีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่หรือที่อยู่หรือเอ่อลักษณะงานบางงานบางอย่างที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ถ้าลงรายละเอียดที่ที่ลึกเข้ามาอีกเนี่ยนะ จะมีเอ่อค่าองศาของตัวเนี้ยเอ่อ ascendant ในการโคจรจริงณวันนั้นอีกจุดหนึ่ง ซึ่งอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาราศี คนสอนบางคนเขาก็จะบอกว่า โอ้ยเขาสอนมานาน ประสบการณ์ สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีนู่น เพื่ออะไร เพื่อสร้างเครดิต คือจริงๆแล้วถ้าเกิดประสบการณ์ ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ย ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณประสบการณ์ขนาดนั้นเนี่ย คนที่มาเรียนกับคุณคอร์สเดียวอ่ะ คุณต้องสอนให้คน คนที่เรียนเนี่ย เป็นแล้วก็เก่งเลย แต่คนที่สอนเนี่ย เขาจะอ้างว่าอะไรรู้ป่ะ อ๋อ คุณต้องไปศึกษา คุณต้องไปทบทวนโหราศาสตร์ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้คนสอนเนี่ย เขาบอกข้อมูลไม่หมด เหมือนเขากักไง เขาไม่ให้ข้อมูลหมด เมื่อเขาเขาให้ข้อมูลเราไม่หมด เราจะไปเก่งได้ไงไง ซึ่งสิ่งที่ผมสอนเนี่ย สิบวันเนี่ย ข้อมูลที่ผมอ่ามุด เอ่อ ผมเรียนรู้มาสิบปีเนี่ย คนสอนก็จะปล่อยข้อมูลทีละนิด แต่ภายใน เอ่อ สิบปีที่ผมรู้ข้อมูลมาหมดเนี่ย ภายในสิบวันเนี่ย สิบชั่วโมงเนี่ย ผมบอกข้อมูลคุณหมดเลย ไม่มีกัก ไม่มีกักแบบให้คุณต้องมาเรียนคอร์สสองซ้ำ โดยที่ว่าเหมือนเป็นการบังคับ ไม่มี ผมให้หมด อันนี้ผมก็เลยมาบอกว่า เอ่อ สอนเต็มที่ไม่มีเลี้ยงไข้ แล้วก็ไม่มีใครกล้าพูดเหมือนผม ว่ารับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเรียนแล้วดูดวงเองเป็นแน่นอน เอาอย่างนี้ ถ้าคุณไปเรียนที่ไหนก็แล้วแต่ คุณก็อาจจะถามคนที่สอน เออ ถ้าหนูเรียนแล้วเนี่ย รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ว่าหนูเรียนจบคอร์สนี้แล้วอ่ะ คอร์สหนึ่งที่เรียนกับ เอ่อ คนสอนเนี่ย หนูอ่ะ ดูดวงยูเรเนียนเองเป็นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดวงรายปีรายเดือนรายสัปดาห์เป็น คุณย้ำกับคนที่คุณจะไปจ่ายตังค์เขาอะ ว่าเขาอะ รับรองผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปล่า ถ้าเขาตอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเออมันต้องไปฝึกเอ๊ะก็แสดงว่าคุณก็อาจจะโดนเลี้ยงไข้ คือคนสอนบอกข้อมูลคุณไม่หมด เพื่อดึงให้คุณมาเรียนคอร์สต่อไป เหมือนเขาจะเอาตังค์คุณต่อไง อันเนี้ย อันนี้คือผมบอกเทคนิคให้นะ ก็สำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกช่องรายเดือนทั้งสองช่องเนี่ย เอ่อ วันที่เกิดเหตุการณ์ทั้งสองช่องจะไม่เหมือนกัน คุณก็แอดไลน์มา ผมจะหาจุดเจ้าตาฟรีมูลค่า สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาทให้คุณ คุณจะได้รู้ว่าคุณดูราศีไหนก่อนหลัง แล้วก็ ดาวดวงไหนมีอิทธิพลกับคุณมากน้อยนะ คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก สามสิบ วัน ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อันนี้ผมก็เลยมาประชาสัมพันธ์ นะ กรกฎสองลิปดา ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยู่เข้าองศาของ ราศี เอ่อกุม ก็คือดาวยูเรนัส ซึ่งก็จะตีความหมายว่า คุณอาจจะมีเรื่องการติดต่อทางโลกออนไลน์ อินเทอร์เน็ต หรือการติดต่อกับชาวต่างชาติ เอ่อ การติดต่อกับต่างประเทศก็ได้ แล้วก็หรืออาจจะเป็นโลกอินเทอร์เน็ต ที่ได้รับข้อมูลข่าวสารบางอย่าง ที่จะทำให้เราเนี่ย สามารถได้ผลประโยชน์บางอย่างโดยการที่เรา จะต้องเข้าไปทำและหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ ซึ่งตรงนี้เนี่ย จะเป็นทิศทางที่ค่อนข้างดี ในลักษณะของสิ่งที่คุณจะต้องเข้าไปทำนะ ทำในลักษณะที่ อาจจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาก็ได้ เพราะว่าจะมีดาวทิพย์ฮาเดส อยู่ระหว่าง เส้นแบ่งเรือนชะตาที่หนึ่งกับเรือนชะตาที่สอง ซึ่งฮาเดสก็คือ เอ่อการที่คุณจะต้อง ความหมายดาวทิพย์ฮาเดสก็คืออย่างเงี้ยผมอ่านให้คุณฟังเลยดีกว่าคุณไปประยุกต์กับอาชีพคุณได้ แปลว่าความยากจนความไม่ราบรื่นขยะมูลฝอย ความเจ็บป่วยชนิดเรื้อรังหรือตกอยู่ในสภาวะผิดปกติ หรือยากลำบากทุกขเวทนาความเป็นม่าย โรคติดต่อของเก่า ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะตีความหมายออกมาว่าคุณเองอาจจะต้องเข้าไปแก้ปัญหาบางอย่างที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่คุณก็สามารถทำมันได้ดีแล้วก็ มันจะมาในลักษณะแบบที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิดคาดฝัน แล้วก็ ทีนี้เรามาดูดาวทิพย์เอ่อตัวนี้ครับเซอุส เซอุสเนี่ยก็คือเอ่อทิศทางเป็นไปตามเป้าหมาย ซึ่งดาวทิพย์เซอุสอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาราศีตุลสามสิบเอ็ดลิบดาอยู่พิกัดของราศีแคปริคอนเหมือนกัน ก็จะเป็นความหมายประมาณว่า คุณสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานบางงาน ผลงานบางอย่างที่คนอื่นอาจจะแบบทำไม่ได้โดดเด่นเท่ากับตัวคุณเนี่ย แล้วคุณก็สามารถทำได้โดดเด่น ซึ่งดาวทิพย์เซอุสเนี่ยสามารถตีความหมายอย่างนี้นะในในความหมายของดาวทิพย์เซอุส ดาวทิพย์เซอุสแปลว่า การอำนวยการทิศทาง อำนาจที่ต้านทานไม่ได้ ความหมายทั่วไป การกระทำตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ กิจกรรมที่มีแผนโดยสมบูรณ์ เป้าหมายระยะยาว เครื่องจักรที่ใช้พลังงานไฟหรือความร้อนรุนแรง การระเบิดไฟดวงใหญ่ เครื่องจักรกลผลผลิต เครื่องจักรใช้พลังงานไฟ เช่น คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์แบบนี้ แล้วก็ความร้อนรุนแรงก็อาจจะหมายถึง เอ่อ อีเมล หรือว่าสัญญาณโทรศัพท์เข้ามา ที่มีเสียงหรือการสั่นอย่างนี้ก็ได้ รวมถึงการระเบิดของไฟดวงใหญ่ก็สามารถตีความหมายว่าการสั่นหรือว่าข้อความที่คุณได้รับ นะ ผลผลิตก็คือเป็นไปตามเป้าหมายที่ที่เราวางไว้ แล้วก็อยู่เรือนไตรห้าก็คือ เอ่อ เป็นลักษณะของ การลงทุนผลประโยชน์ เจาะจงมาที่ตัวของคุณ ก็คือผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับเนี่ยก็